ครับนี่ก็จะต้มไข่นะครับ ต้มไข่สามลูกสามฟองนะครับ นี่ก็แกง แกงเนื้อนะครับ แกงเนื้อหมูใส่มะเขือใส่นะครับแล้วก็ปลาทูนะครับ นี่ก็ ปลาทูตัวใหญ่ๆนะครับ เห็นไหมครับสี ตัวใหญ่ๆนะครับ ให้น้องตองกินยำตอนเช้านี้นะครับ มาดูกล้วยก่อนนะครับกล้วยเหลืองๆเขียวๆนะครับกล้วยกำลังจะสุกนะครับ นะครับแล้วก็แขวนไว้แบบนี้นะครับ มันจะไม่ได้เละนะครับ มันก็จะได้บิกินบิกิน นะครับใกล้จะสุกแล้วครับ กล้วยนะครับหวีใหญ่ๆเครือใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวลงมาทำ กับข้าวให้น้องตองก่อนนะครับ เดี๋ยวทุบไข่ทุบไข่ เดี๋ยวแกะไข่ก่อนนะครับ แกะไข่แกะไข่ ไข่นี่ก็ต้มสุก ต้มสุกโคตร มันจะชอบติดแต่กาบนะ ชอบติดกาบ ถ้าเราต้ม มันจะแตก ติดกาบ เขาบอกว่าถ้าต้มไข่ไม่อยากให้ ไม่อยากให้มันติดกาบต้องใส่เกลือ ได้ยินเขาพูดนะ ได้ยินเขาพูดกันเฉยๆ เก็บแล้ว เราก็ใส่เกลือใส่น้ำปลา ใส่ใส่น้ำปลาน้ำซอสพอ เราใส่น้ำซอสอันเดียวพอ จะให้น้องลองกินข้าวเช้าที่บ้าน มันจะติดกาบนะดูสิ ครับมันจะติดไข่ออก ครับนี่ก็ มีไข่แล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็เอาปลาทูนะครับ เห็นก่อนนะ ไปครับอันนี้ก็เอาไปให้น้องตองกิน ไปโรงเรียน นะครับนี่ก็ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เอามาให้น้องตองได้กินแล้วนะครับ เตรียมตัวไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมากินข้าวกับน้องตองนะคะ
อืมมาเลย กินไข่ด้วยนะไข่นะวันละฟองวันละฟอง มันจะบำรุงผิวร่างกายเรา ทำให้ ดูสดใสสดชื่น อืม กินข้าว
อืม
ผลไม้ด้วยผลไม้กินข้าวอิ่มแล้วก็ผลไม้ แซ่บแซ่บ
อันนี้พ่อทอดไหมหรือว่าพ่ออุ่น
ทอดทอดใหม่ ทอดใหม่ๆนั้นไม่มีอุ่น เพราะว่าเรา เอาสดๆเลย แมงวันเยอะเนาะ อยู่ทางนอกนี่แมงวันหลาย อืมแล้วต้องเอาใส่กระโตพี่ เออ เดี๋ยวพ่อจะ พ่อก็อยากจะกินไข่อยู่
กินสิ
อืม ก็จะกินลูกหนึ่งเลย จับกินเลย เดี๋ยวจิ้มซอสก่อน แล้วก็กินอันนี้ด้วยแตง
มันจะเปรี้ยว
ไหน
มันเปรี้ยวๆหนูก็เลยถาม
มันไม่เปรี้ยว
มาแล้วก็แกงเอาไว้
มันไม่เปรี้ยว
คือมีตักมากินอันเสือเห็ด แกงเห็ดเอาเห็ดนะคะ เอาเห็ด
มันมันบูดละ
ฮะ
มันบูดละ แล้ว ชมจะลา
ชมบ่ทว่านะบ่หูบ่
มันบูดแล้วละมันชมนะ
ว่า แกงเมื่อเช้านี่ครับ
ว่าจะเชื่อชมอยู่ไหม
มาค่ะ
เนี่ย
อืม
เชื่อเพื่อ
โยมันเป็นลาอยู่กับชม
มันก็ มันก็คือมันบูดเนี่ยแล้วมันชมแล้ว เมื่อกินได้
ชมแห้งค่ะบ่
ชมแห้งแล้ว
ป่า เพราะอันใช้หมูนั่นแล้วเปล่าชมสิใช้หมูก็ชมมะขามอยู่ น้ำมอฮะคือกันที่คือเราคือมีชมก็รอ คือว่า บ่ก็
อืมเจ้าจะไปเพื่อจัง เจ้าจะไปเพื่อจัง
ไปวัด
เจ้าคือแมวไปวัดเนาะ
เอาไปแล้วดิเอาไปหมดบ่เอาไปหมดบ่ไม่กินไปจ้ะ เอาไปหมดจากที่ได้มัน เอาเว้นผู้มีคิด
มันชม มันชมเนาะ
บุญเอาไปเอา ที่ได้ เอาไปทุกกินกัน ไม่แก้วนุ่งนะพูดไม่เอา มากิน ไม่เยอะวะ นุ่งถูกหลักอ่ะ อู้
กินยังละกิน
บอก ก็ทำไปเอาที่ได้ใช้นี่ ใช้นี่แล้วก็ที่ได้ เอาไปว่าคนไม่ได้หลงมากนะ
อืม
อืม หลายแต่เนาะมันมัน อืม ฮะตรงนี้เดี๋ยว
อืม
อืม เปิดเลย อร่อยอร่อย ไปจิ้มมันนั่นเลยกินดินเลย
สองสามสี่ ห้า
อืมต้องเอาเหรียญไป
หก
<laughs> มันหนัก
แปดเก้า
อืม
สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
อืม
สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบ อันนี้ยี่สิบ
ยี่สิบแล้วเหลือสามสิบ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า ไม่
สามสิบเอาไปเลย
ไม่มี
อืม
ไม่มีเหรียญบาทแล้ว
ก็เอาไปเลยยี่สิบเก้าแล้วเดี๋ยวมา นี่ สิบแล้วก็
สามสิบ
แล้วก็นับเอาเหรียญสิบ หรือว่าเหรียญห้าก็ได้
เหรียญสิบ
เหรียญห้าด้วย
แล้วก็สามสิบแล้วก็สี่สิบใช่ไหม
ใช่
สี่สิบ ห้าสิบ
เออ ที่เหลือก็พอเอา หนึ่งสองสาม
เอาเงิน
สี่โอ้เกือบ <laughs> เกือบครบ เกือบครบ ห้าสิบพอดี ห้าสิบสอง
หนึ่ง
ครบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ต้องเอาไว้ดีๆด้วยนะ
เก้า อือฮะสิบสิบเอ็ด
ต้องเอาไว้ดีๆด้วยนะ
สิบสองสิบสามสิบสี่อือฮะ สิบห้าสิบหก
เอาไว้ดีๆด้วย กลัวมันหาย
สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบ
มันจะหาย
ยี่สิบสามยี่สิบ ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปด
มันจะหายหายหาย อยู่ที่นาเนี่ยยิ่งโอ้
เย็น
หย่อนมะม่วง อย่าไปเหยียบมันนะ
ไหนอ่ะ
นี่ นี่เราเอาไว้กินนี่
มันมันจะออกไหม
เอาไว้ ไม่ต้องออกอาการนะกี่โมงแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ไปโรงเรียนตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อก็ไปด้วย ไปส่งน้องตองนะครับ น้องตองเรียน เดินไปก่อนแล้วดุ่มๆไปแล้วคน รอด้วยรอด้วย
มันยังเฮียมอยู่เลย
เอาไปอุ้มใช่ไหม
มันเอาไปเพิ่ม
อืม
อ่ะมันมันสำคัญเลยลูกโห
ล้างมือหน่อยเด้อมาแล้ว
มันออกมันออกอาการ เห็นว่าคน
อืมคือมันตายมันไปทิ่มแล้วเนาะ
เออเธอมันตายแต่เฮ้ย แล้วเดี๋ยวจะใจเนาะ
วันนี้ฝนตกด้วยเหรอ
โอ้
ว่ามามาไปช่วงที่
มาชมกันดูสารสลิง สวิงกันนะดูเอาแต่สาวเลย
เออจะเช้าว่างๆก่อนจะไปวัด
อืม เออก่อนจะไปวัดจะไม่ได้ไปวัดบ่
นั่งนั่งไปไปไป
ไป ครับน้องต่อก็ไปโรงเรียนแล้ว ขึ้นรถไปแล้ว อืม เออไปแล้ว